สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ พอดีวันนี้แม่กิ่งออกไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆ เพิ่งจะไปเพิ่งจะกลับมาเนี่ยค่ะ วันนี้ออกไปซื้อซะมืดเลย วันนี้แม่กิ่งก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงจะมีเงินไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆ อาหารบ้านเราก็หมดพอดี ก็พอดีตกเย็นมาก็มีแม่พระ แม่พระของเราตามเคยค่ะ แม่พระของเราก็คือแม่นา แม่นาอยู่ๆแม่นาท่านก็โอนตังมาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆค่ะ มาให้ลูกๆแล้วก็ดูนะคะ ดูเด็กๆ มีความสุขมากมายกับการกินค่ะ ตอนแรกที่แม่กิ่งมาถึงใหม่ๆพวกพวกเขาก็นู่นแหละไปละเลงของไปละเลงกล่องอาหาร วันนี้อาหารแม่กิ่งไม่ได้แกะออกจากกล่อง อยู่ในกล่องค่ะ วันนี้ก็ซื้อมาเยอะแยะค่ะ ซื้อมาเยอะแยะให้ลูกๆ กลัวแต่ลูกๆอด ส่วนขนมหรือปลาก็อยู่ในถุงเขาออกไม่ได้ ถ้าเอาออกเดี๋ยวพวกเขาจะเจาะกัน แต่ตอนนี้กำลังก้มหน้าก้มตากินค่ะ ก้มหน้าก้มตากิน กินปลาเส้นที่แม่กิ่งให้ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกค่ะ แบบนี้พวกเขาจะชอบกันมาก ตัวนี้จะชอบกันมากเด็กๆบ้านเราก้มหน้าก้มตากินแบบนี้ค่ะ แม่นาดูนะคะ ดูหลานๆ ดูหลานๆของแม่นา ตัวเล็กตัวน้อยเป็นหมดค่ะ กินเก่ง กินเป็นหมด ก้มหน้ากินไม่เงยค่ะ เงยหน้ามาขอบคุณแม่นาบ้างสิลูก ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมา แม่พระค่ะ แม่พระของบ้านเราอีกท่านหนึ่งเป็นแม่พระของประจำบ้านเราอีกท่านหนึ่งที่ได้เมตตาคอยเมตตาเด็กๆ เมตตาแม่กิ่งให้แม่กิ่ง ไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตา แม่กิ่งก็ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แม่นาคิดทำสิ่งใดก็ขอให้แม่นามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ พวกหนูไม่อดแล้วนะลูกนะ พวกหนูไม่อดแล้ว พวกหนูมีอาหารกินแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ เมื่อวานสิเมื่อวาน ตอนมื้อเย็นแม่กิ่งก็อาหารก็เหลือน้อยกลัวเขาไม่พอกินตอนเช้า แม่กิ่งก็เอาอาหารเม็ดผสมกับอาหารเปียกให้พวกเขากิน สุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่กินเหมือนเดิม แม่กิ่งทดลองทำมานานมากนะหลายครั้งเป็นสิบสิบครั้งแล้วค่ะทำไปก็เสียเปล่า เสียดายอาหารเปียกพวกเขาไม่กินเลย ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าข้างหลังบ้าน แต่ถ้ากินอาหารเปียกเพียวๆเนี่ยพวกเขากินไม่มีแบบว่า เหลือให้แม่ล้างชามเลย เลียจนแบบ คือกินไม่ทิ้งไม่ไม่กินทิ้งกินขว้างค่ะ แม่กิ่งก็เลยให้เขากินแต่เปียกเอาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กินเปียกตลอดนะคะคือถ้ากินเม็ดเขาก็คือกินเม็ดต่างหาก คือไม่ต้องผสมกันให้เขา ถ้าพวกเขาพูดเป็นพวกเขาก็คงบอกแม่ว่าแม่แม่ไม่ต้องผสมหรอกพวกหนูกินเอง กินอาหารเปียกก็คืออาหารเปียกเลยแล้วก็อาหารเม็ดก็พวกหนูก็กินอาหารเม็ดประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ระหว่างวันเด็กๆเขาก็จะกินอาหารเม็ดกันนะคะ ที่เด็กๆชอบกินก็คือนี่แหละค่ะ แม็กซิม่า แม็กซิม่าแม่กิ่งก็จะเอาแม็กซิม่าเนี่ยผสมกับเอ่อ วิสกัสให้เขากิน คือ วิสกัสแม่กิ่งจะไม่ให้จะจะไม่ให้พวกเขากินเพียวๆค่ะ ต้องผสมกับแม็กซิม่า บางคนก็กินแม็กซิม่าเดี่ยวๆก็จะมีตั้งหลากหลายค่ะแล้วแต่พวกเขาจะชอบกันแต่ที่บ้านแม่กิ่งแม่กิ่งก็คือจะเอาผสมกันให้พวกเขากิน แม็กซิม่าเดี่ยวๆแล้วก็มีต่างหากแล้วก็แม็กซิม่าผสมกับวิสกัสแล้วก็มีต่างหาก เนี่ยค่ะ ดีอกดีใจกันปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ขนมก็ได้กินแล้วนะลูกนะ ขนมก็ได้กินแล้วครับดีใจเลยครับ แม่พระของพวกเรามาช่วยยามที่แม่กิ่งเดือดร้อนทุกทีเลยค่ะ เวลาอาหารลูกๆหมดแม่กิ่งก็เริ่มเครียดแล้วเอ๊ะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารให้พวกเขากินตอนแรกแม่กิ่งก็กะว่า วันนี้กะว่าพามองไปหาหมอเสร็จก็จะออกไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆก็กะจะซื้อแค่นิดๆหน่อยๆพอให้พวกเขาได้กิน ก็อยู่ๆก็ โชคดี แม่พระท่านเหมือนกับรู้รู้รู้ใจแม่กิ่งมันมานั่งอยู่ในใจแม่กิ่ง ว่าแม่กิ่งกำลังต้องการความช่วยเหลือ ทั้งๆที่เราไม่ได้ไม่ได้บอกกล่าวกันนะคะ ท่านก็โอนเงินมาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆพอดี แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะสำหรับแม่นา แม่นาดีกับบ้านตระกูลทองเสมอมาตั้งแต่เริ่มต้นจนทุกวันนี้ค่ะท่านก็ดีกับเสมอมา แล้วก็มีก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านค่ะที่ได้คอยสนับสนุน ได้คอยสนับสนุนมาเหมือนกันค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้สนับสนุนพวกเรามานะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่แม่กิ่งบอกเนาะแม่กิ่งก็มีกำลังเลี้ยงกำลังดูแล ใส่ใจพวกเขาแต่กำลังทรัพย์ ที่จะซื้ออาหารให้พวกเขากินแม่กิ่งก็ไม่ค่อยจะมีค่ะเพราะว่า เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแม่กิ่งก็หาใช้เดือนชนเดือนเหมือนกันค่ะ รายได้แม่กิ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ดีใจนะลูกนะ ดีใจดีใจแม่กิ่งเห็นลูกได้กินแม่กิ่งก็ดีใจค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่แม่กิ่งอยากจะกราบขอบพระคุณก็คือคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านค่ะ คุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านวันนี้ท่านก็เมตตามองค่ะ ท่านเมตตามองให้แม่กิ่งพามองไปตรวจเลือดค่ะไปตรวจสุขภาพดูว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้าง ก็เท่ากับที่ไปตรวจของมองวันนี้ก็คือ น้องปกติดีแล้วค่ะก็คือค่าไตค่าอะไรไม่มีมีแค่ตับขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอบอก และน้ำหนักของมองก็ขึ้น ขึ้นมาหนึ่งกิโล ตอนนี้น้ำหนักน้องก็ สามจุดแปด แล้วค่ะ น้ำหนัก สามจุดแปด ขึ้นมาหนึ่งกิโล ก็ คุณหมอท่านก็บอกว่า ก็ให้ ให้น้ำยังต้องให้น้ำเกลือน้องอยู่ ยังต้องให้น้ำเกลือน้องอยู่แม่กิ่งก็จะให้น้ำเกลือน้องทุกวันค่ะสำหรับมองของเรา แล้วก็อาหารแม่กิ่งก็ ป้อนยังป้อนสลิงน้องอยู่เหมือนเดิม แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตามองเสมอมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไตหรือว่าค่าตรวจเอ่อเลือดของมองท่านก็เมตตามองค่ะ ท่านเป็นห่วงเป็นใยมองมากค่ะสำหรับคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านแม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่ได้เมตตา สนับสนุนมาบางท่านแม่กิ่งก็มีทั้งเอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม ท่านใดที่แม่กิ่งไม่ได้เอ่ยนามแต่ว่าแม่กิ่งก็ทราบค่ะว่าท่านได้เมตตาพวกเรา แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ขอให้ทุกๆท่านที่ได้เมตตาพวกเรามามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ อันนี้คือ ดูนะคะทองอำไพทองอำไพก็มาสำรวจกับเขาด้วย เดี๋ยวนี้เริ่มเข้ากลุ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้ากลุ่มมาสำรวจ อย่างเมื่อวานเมื่อวานนี้เล่น เล่นกับลูกๆเล่นก็ เข้ากลุ่ม มาเล่นกับเขา ก็น่าจะเริ่มคุ้นชินกันมากขึ้นค่ะ แต่แต่แม่กิ่งก็ยังจับเขาไม่ได้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เวลาเดินผ่านก็ไม่ไม่วิ่งหนีก็โอเคแล้วค่ะ ค่อยๆซึมซับกันไปเนาะ เนี่ยค่ะแต่ละคนตะมุตะมิปุยมุย ปุยมุยปุยมุย เด็กๆมีความปุยมุยปุยมุยแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้ <coughs> ก็เพราะผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตามาเนี่ยค่ะ ยังไงก็ช่วยแม่กิ่งเลี้ยงพวกเขาด้วยนะคะ พวกเขาก็คือลูกหลานของพวกท่านเหมือนกันค่ะ เรามาช่วยกันเลี้ยงแม่กิ่งจะเป็นคนดูแลพวกท่านก็ช่วยแม่กิ่งเลี้ยงดูเขาเหมือนกันเนาะ อะทำไมลูกฮะ อ่ะนั่งมองนั่งมอง นั่งมองแม่พูดจบหรือยังพวกหนูหิวแล้วนะใช่ไหม ถ้าพูดได้ก็คงจะพูดอย่างนั้นนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งค่ะแล้วก็คุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านอีกครั้งแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านค่ะที่ได้เมตตาพวกเรามา ขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญเจริญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ